เฮ้ยเจอเหยื่ออันโอชะ
Let's look here. You're alone already, aren't you?
Fubar, dude. <laughs> What an ass clown.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดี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 ระวังแมงมัดกับไอ้นี่พอได้อยู่ได้อยู่
Sweet cutback.
Love is a catch you
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM กับ Hero Torturer นั่นเองนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นตัวนี้สักเท่าไหร่ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโหดมากนะครับ ulti ช่วงต้นเกมมันนะ แต่ก็ กด 2 มันน่าจะเล่นได้แล้วแหละ ถ้ากดคนเดียวผมไม่คิดจะแตะเลย
ใหม่ได้
อ่ะตอนนี้พี่โอ4แล้วนะนนท์ยังไงวะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งข้างล่างเดือดข้างล่างเดือด
เดือดกับคลิปเหรอ
เดือดกับคนนี่เลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
เฮ้ยพี่กลางเข้า
ระวัง
โอ้โหมาทั้งตำบล
แต่นนล็อกฟินมา
มาทั้งตำบล
ล็อกฟินมาล็อกฟินมา
กระแทกอะ
น่าจะไม่รอดอ่ะนนท์
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ไม่ตายวะพี่ไม่ตายพี่ตายหาด้วย
พี่จะตาย พูดถึงปะเนี่ย
ไม่ถึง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  นนว้ามาล็อกว้ามาล็อกเอาให้เห็นดิเดินให้เห็นดิ
Is that a ship?
เอาไปนู่นแล้วเหรอ
เอาไอ้ฟินเนี่ย ฟินเนี่ย
ฟอกมันฟอกอ่ะ
จบแล้วอาจารย์ ไม่ได้หรอกงั้น
แม่งมันจะมาแก๊งพี่พอดีอ่ะ
Let's look here.
ใจตรงกันด้วยนะ เขาออกรองเท้าให้เฉยเว้ย
อ๋อ
บูทแดงชิ้นแรกอ่ะ
มันก็การสโลมเหมือนกัน
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ
เอามาอีกรอบมาอีกรอบไหม
ไม่ได้ว่ะ
มีวาดหรือเปล่า
พี่ไม่ได้นะ น่าจะมีวอนเปล่า
ไอ้ทุยไม่พอใจวะ
ผมเน้น skill 3เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามัน cooldown ค่อนข้างที่จะเร็วนะ 5 วิเองใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะโยงเป้าหมายเข้าหากันหรือว่าลากเป้าหมายเข้าหากันนั่นแหละ สำหรับ skill 3นะ แถมระยะมันค่อนข้างที่จะไกลด้วยนะครับ เกมนี้ต้องเล่นนี่ด้วยวะนนท์เล่นกิมมอร์วะ
ทำไปดิ
เพราะว่า ulti มันเป็นฮิตเป็นฮิตอะ
ของใหม่ของใหม่ลองของใหม่
พี่ไปลองกับทันเดอร์แม่งก็โกงอยู่นะ เลือดเด้งอย่างไวเลย
โกงดิ
คือมันได้เรื่อยๆอะ ฟิน6แล้วอ่ะ
อ้าวเสียผิดแล้วลูก สวย
ซูมพี่ว่ะ
ไปโตมา
ซูมแรงจังวะจาน แล้วรุนล่างรุนจริงด้วย
Our building is pulling aggro, man.
กูจะรอดไหม
น่าจะรอดนะไม่น่ารอดแล้วแหละโชคดีว่ะ
Gets the double.
ศัตรูหายไป
ข้างล่างนี่มันเดือดจริงเว้ย
สูงสุดได้กี่เป้าหมายได้6เป้าหมายนะครับ
ที่มันมีเฮดป่ะฟิน
พี่ไม่บวกเดี๋ยวพี่ลงไปล่าง
โดนล็อกสวิตเบสไป
แต่พี่เดินช้านะเว้ยรองเท้าไม่มีนะ skill 1ก็ stun นะครับ skill 2มันจะมีหนามทิ่มขึ้นมาจากพื้นสร้างความเสียหายกายภาพแล้วก็ทำ damage กับสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับ ulti ก็คือสร้างความเสียหายรอบๆตัวเรานะครับไม่มีคาถาฟ้านะก็คือโดนขัดได้แต่ถ้ามีคาถาฟ้า เวลาเราโดน stun มันจะไม่ cancel skill นะครับก็ยังใช้อยู่นะ
มึงอย่าแม้เพียงคิด
เออมึงอย่า
ใบก็ตามนะครับอารมณ์เหมือน ulti ใครวะแอคเคิร์ดอ่ะประมาณนั้นนะครับโดน stun โดนใบก็ยังใช้อยู่นะ
พี่ฟินมาล่างฟินมาล่าง
รับเปล่ารับเปล่าไม่น่าได้ปะ
แมงมัดเสียบ แมงมัดเสียบวิเบตปั่นพี่ตายหาเลยนะ
ชิบหายแล้ว เขาได้ปะเขาได้ปะนน
ก็จัด
สับชั้นเฉย
อ่ะพี่โดนสับ
โดนสับโดนปั่น พี่เดินอย่างนั้นเองแหละ กระแทกหน้าไปทีนึง
ทีนี้หิว
กระแทกหน้าทีนึง สวย
Sweet cutback.
มีหวานหรือมันแบบลองสุ่มๆดู
double อยู่ไหน double อยู่บนเหรอ
อยู่คนเดียวนี่ดีจะตาย
กูเห็นมึงร้องอยู่ท่อนเดียวทั้งวันน่ะ อยู่บอยเนี่ย
บายจีเจไรอะ
จะเข้ากลางปะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
จะมาดิ
เอ้ยเฮียล็อกไม่ทันเอาให้เห็นเลยนี่พิกัดแม่งหายไปศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป
เป้าหมาย ที่ปิด
ล็อกใครมาวะ
ล็อกไอ้เฮียนี่แหละหลอดไป ไม่มีอันตินะ เออพี่คิวฟินได้ปะน่ะมานาหมด ตีทิ้ง
Freeze the crowd, dude.
ลงกระแทกหน้า
วิ่งดีๆ วิ่งดีๆ
พี่ไต่คลิปได้ ไม่ต้องห่วงพี่
เออตามไป จัดไม่ล่อมัน skill 2เห็น ล็อกไม่มีว่ะ
ไม่เป็นไรไปตัดรุนบนไป
แบกไหวปะเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่แม่ง
โอ้โห Torturer ซะอย่าง
แหวงกัดแม่งมันแหวงกัดผมพี่
แสดงว่ามีหวอนป่ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ แต่กูจะรอดไหมอันนี้อีกเรื่อง
น่าอยู่ละมั้ง รองเท้าเกาะดิป่ะวะรองเท้าเกาะขากูก็ตายอีกแล้ว
Three kills already?
ไม่น่ารอดอะ
วิ่งแบบโคตรเร็ว
โคตรมาแล้วกัน
คุณดูทีมมันแม่งนักแข่งอีสปอร์ตจัดอะ
เรียบร้อย
กูแข่งทัวร์นาเมนต์อยู่ปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ได้ป้อมกลางอยู่
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
เฮ้ยพี่ทีมมันเล่นดีเล่นดีแบบเออนักแข่งอะพี่ใช่ไหมแบบการเล่นนี่คือนักแข่งอีสปอร์ตเลยนะ
เกินไปปะวะ
เออเกินไป
ล็อกใครอะ สักคน
มันว้าบน พี่ได้ใครวะไม่ได้วะแม่งไปแล้ว
ฟินวอล์กอะ
เดี๋ยวรอกลางจะโผล่ไหม
พี่กดเห็นนะ
อือฮึ ไอ้เหี้ยเป้าหมายคาดเคลื่อน เอาป่ะพี่
คิดว่าได้ปะล่ะ
เหมือนจะมีวาด ไม่เอาไม่เอา
ล่าง รีเจนบนเดี๋ยวพี่ตามไปพี่มีวาร์ปอยู่
ไปไปไป
ไม่เกมมันเป็นงึกงึกว่ะ โดนรับอ่ะ
เออดิ มีวาดแม่งขี้เลยมั้ง กู04แล้วพี่หัวร่อนวะหัวร่อนวะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไป
น้อง
ระยะ skill อย่างใกล้เลย
ฟินมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยนี่มันเอาใหญ่แล้วว่ะพี่
ต้องรอเขาหน่อยแล้วแหละมี ulti ปะ
มี
รอล่างเลยพี่ว่าได้เล่นแน่
ตันมันเยอะไปอ่ะพี่ต้องเล่นพวกแมทเมดอะไรอย่างเงี้ยพี่ถึก
แมทเมดมันต้องกดอะโดน damage
ๆตอนน้ำแข็ง กิมมอ
อยู่ดีว่ะมันล้างอะไรไม่ได้
เออเมดล้างไม่ได้กิมมอล้างได้
พี่ก็จะทำ barrier เว้ย
เออกิมมอล้างได้พี่
item มันใหญ่ไปวะ
ไม่กี่บาท
5,000
อ๋อเอ้ยฟินอยู่นู่นวะ
ลากมันมากินข้างนอกได้ปะ
เล่นโซนดีกว่าปะ อ้าว
This is what it sounds like when mortals die.
อย่างเปลือง เลยครับมานะ
Our building is pulling aggro, man.
นนมีวาปะ
มี
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
อยากได้ไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ชอบหน้าฟิน
ฟินเนี่ยเหรอ จัดไปดิ แต่เยอะนะ
<laughs> รู้มันจะพู
Know what this feels like.
ตั้มมันเยอะอะพี่
เออเดี๋ยวทันเยอะไป
องคลักษ์ฟินแม่งเยอะจริงมันไปลุมดอนพี่มันไปลุมดอนวะว่าไงวะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออสวิปก็โดนเอาตรงไหนดีเนี่ยกูอะ
เอาบนดีกว่าไหมใกล้กว่าเยอะ
เอาบนฟินโดนล็อกฟินล็อกฟินไป double ด้วย double ด้วย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอเคตามไม่โดนไม่โดนพี่เอาให้ตายดิฟินเนี่ย
กระแทกหน้า
ชีวิตกูนี่ล็อกตายล็อกตาย เดียว
Our building is pulling aggro, man.
5-1แล้วมึงอะ
ลองฟินดิ
เออล็อกแล้วล็อกแล้ว เตรียมแล้วทุกอย่างโอเคตันทุกอย่างฟินฟินพี่ฟินฟิน
กระแทก
Sweet cutback.
เดี๋ยวพี่ทำ PK ด้วยดีกว่าวะ
เดี๋ยวผมจะทำเหมือนกันผมจะบิงไปเอาหนึ่งตัดหนูแล้วก็ลากมันออกมา
จัดไปดิ
คือฟินนี่ไม่ได้
ปลายหลุดแล้วต้องเจอใช่ไหม
แต่ขอสะท้อนกันตอนเนี้ย มันจะทำหนูช่างมันแต่หนูก็หนูไป
เอานี่ก็กรีดเหมือนเขาอีก
ก็แต่ดอนมันแทงได้นะพี่ถึกนะ
สบายเลยแหละ บางทีพี่เขาก็เกินไปนะ ได้วะ
อ้าวได้เฉยยังเครื่องกูตกเลย
เอออันนี้ตาย
เฮ้ยพี่เยอะนะ
ไม่น่าไหววะ
ไปซ้อมบูทแบ็กซ้อมบูทแบ็ก
มาดิมา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ล็อกฟินไว้หรอ มันจะวิ่งไปล่างวะ
มาก็เสร็จอะแค่นั้นแหละ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลากมาได้ปะ
ไม่มีไม่มี โอเคตาย
แจ๋วรีบมานะรีบมานะ
ฟินตายกูภูมิใจ
ยังไม่ได้หนูก็โดนรัวๆเอามาเนี่ย
แต่มันใกล้แล้วนะผมว่ามันใกล้จะได้แล้ว
ใกล้ได้แล้วใช่ไหม
คงใกล้แล้วแหละ
บนพี่บวกอีกแล้ววะพอเป็ดพี่
บนเอาอะไรเงี้ยกูล็อกไปล็อกไปล็อกไปเอามีบัฟเป็ดด้วยเหรอวะกูอะ นั่นไง
The sea is a lonely place.
พี่มาวะยังไงวะ
มาดิมาดิ
แมงมัดเข้าหลังเรานะเว้ย เยอะไปปะ
เยอะเกิน วันเพ็ญเดือน12
ฟินก็อยู่อ่ะ
06 12วะเอาวะ เอ้ยแอซิ12ไม่น่าเกลียด
หมดตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย เต็มนะพี่ตรงนั้นนะ
How long will it be?
ดูดิทีมมันทำแบบบลักกักมากอะพี่
Let's look here.
ฟินว่ะฟินว่ะ
ดังเอฟเลย
เอ้ยมันจะวาดมาเพื่อนฆ่ามันฆ่ามัน
Ain't nobody killing that tower but me.
Perhaps you should know what
เอาเหี้ยเครื่องตกอีกเฮ้ยมันได้เฮด
Right behind two souls claimed.
บนมีวาด
แจ๋ว
บนนั้นมีวาดนะพี่
พี่ได้พีเคแล้ว
How long will it be?
ทำไมมันรีดช้าไม่เหมือนพาราแลกเนาะ
ใช่ใช่มัน damage เรื่อย
พาราแลกมันก็ได้เรื่อยๆนะแต่ว่ามันแรงกว่า
ๆเอาปะเนี่ย
เอาได้ก็เอา
เอาไอ้สัตว์
Escapes me now.
โดนนั่นน่ะ
Let's look here. My
โซมาวะ
เฮ้ยมันมาพี่มันมาเป็นเดอะแก๊งมันแล้ว ไอ้สามทหารเสือมานั่นแหละ
เอาดิ
ไอ้หลอดโซแม็กมัดเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งทั้งเกมเลย
สตันเขาเยอะธรรมดาแหละ
เออเขาตันมา
ตัน3
Let's look here.
เฮ้ย
How long will it
ผมว่าไงวะ
ที่เอาอะ
<laughs> มึงคิดว่าได้ปะล่ะ
ได้แต่ต้องแลกด้วยชีวิตแน่นอน
งั้นก็ไม่คุ้มอ่ะพี่ว่าสำหรับการลงทุนในครั้งเนี้ย
มันแพงไป
เขียวแล้วอ่ะ
This wears on me.
มันจ่ายแพงไป
Is that a ship? How long will it be?
แต่พี่ก็ดีใจอ่ะที่วูดแบงก็มีของอ่ะ
Let's look here.
วูดแบงบอเป็ดพี่อ่ะ มาไปเลย
อะไรวะอะไรเนี่ยพี่
อะไร <laughs> ไม่รู้กูง่วง
เฮ้ยพี่เดินมาวาด
ว่าไงอ่ะเป็นร้อยเลยนะ คิดดีๆนะ
กูต้องได้ลากมึง ฟินต้องตายพี่ฟินต้องตาย
เป็นร้อยเลยนะ
จงจดจำชื่อกูไว้
Three's a crowd, dude.
มึงพากูมาตายอ่ะ
แต่พี่ได้ฟินใช่ไหมคุ้มค่า
ก็คุ้มแหละ
ผมจะบอกว่าอย่าบอกว่าผมพาพี่มาตายเว้ยพี่ตัดสินใจเข้าเอง
คุ้มไหมล่ะ 1แลก 3มึงคิดว่าคุ้มไหมอ่ะ ว่าก็คุ้มนะ
สกอร์มึงบั๊กแล้วที่แรก 5-1 เป็น 5-5 แล้วฟิน
How long will it be?
กระตุกเฉยเฮ้ย
เฮ้ยเจอเหยื่ออันโอชะ
กระแทกหน้าอีกทีนึง
Already, aren't you?
Foobar, dude.
What an ass clown.
ได้โอ้โหไม่น่าได้แล้วเอ้ยสวยสวยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดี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 ระวังแมงมัดกับไอ้นี่พอได้อยู่ได้อยู่พี่ดี
Sweet cutback.
เอออีสแคทยู
ตามใครไว้มันโดดมันรู้เลยว่าเขาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่มาม่าวะพี่
เจ็บคอว่ะ
ไอ้08แล้วพี่ผมอะ
แก้ว
ชีวิตแมวพุ่งชน
กลับบ้านดีกว่า
กูมีลิมิตชีวิตเกินร้อยกูอะ
พี่กลับบ้านแล้วกัน
สิ่งก่อสร้างนี้
เพื่อนเพื่อนเรียกว่ะพี่
พี่ให้วูดแบกตีไปเลยตีไปเลย
โดนลอดอนโดน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นี่ฟินนูฟินนูอ่ะ
หนูก็ไม่รอดจะเงื้อมืออะเดี๋ยว
ก็หนูแล้วมึงรอดเหรอวะ เจอกูฟิน
จำได้ว่าตรงนี้มีหวอนส้มนี่หว่า
เฮ้ยมันเข้าแล้วพี่
Here's a crowd, dude.
Piece of cake.
แตกพี่แตก
ฟินมันแอบ สูง
The big ape dude lost his baggies.
ตอนได้หมดแล้ว
หลังแตก ตัวแตก
โตแรงเกินเอาเลยเกมนี้
สนุกดีนะ
มันยังไปต่อได้
ยังได้ยังได้
แฮร์รี่เราไปต่อไหวไหม
สบายบุตรแหว่งมีของ ไม่พอมีของอีก
โอ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
้
You've ignored our cries too long.
ฟินมีโนฟินทำมาออกโนแล้วชีวิตสดชื่นเหรอฟินรอก่อนฟิน
My plight will not be ignored. This wears on me. Perhaps you should know what this feels like.
โอ้โหโลดูดซับความเสียหายพี่300เลยว่ะ เยอะจังวะ
ถือว่าดี
ดีดีกูกดรีเจนนะ
เฮ้ยล็อกสวิปไปปะเป็ดเกี่ยวหัวนี่ตายเลยอ้าวเจอแม็กมัด
ระวัง
Our building is pulling aggro, man.
เริ่มหาแม็กมัดจริงๆดูดิ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
Have you seen my beloved?
เขียวก็ไม่มีไม่น่าเปรี้ยวว่ะพี่อะ
Dude, the Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
Seen my beloved? This wears on me.
ไปวิ่งดีๆพี่ เฮียมันเห็นอีก
พี่โดนสตันไง
ตายหายสัตว์มึงต้องตายมึงต้องตาย
<laughs> เรียบร้อย พี่มา
เอาเดี๋ยวดิ
ล็อกโซ
นอนไล่โซย
Sweet cutback.
สวยครับ
แจ๋ว ได้คาถา ฟ้า
Oh, that was gnarly. Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
เกมมัน เล่นยากเพราะส ตันมันเยอะนี่แหละ
อืม
ฟินนี่ก็ฟรีจัดเลยต้นเกม บอกได้นะเว้ย
จะเอาไงผมวิ่งไปเคาะ
ตัวไหนอะต้องดูก่อนอะถ้าฟินก็ได้อะพี่
ฟินเดี๋ยวมันจะวิ่งมาพูมันจะวิ่งมา พูพี่
Our building is pulling aggro, man.
ลองงั้นรอกระถาฟ้าพี่แป๊บนึงคาถาฟ้าพี่กำลังมา
เดี๋ยวบิงเข้าพร้อมกันเลยนะ ไหนวะไอ้เหี้ย มา
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower. Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
อยู่ยากเกิดเป็นฟินอะ
What an ass clown.
กูพูดแค่นี้แหละ
แค่นั้นแหละฟินนี่สกอร์0 10 20กูนี่แลกมาเพื่อชีวิตมึงเลย
Gangbuster took out the Legion's barracks.
นั่นนะมีบิงมายืนยิ้มด้วย
Thrice the hangman cried.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ใจเย็นจาน
ล็อกโซเลยล็อก โซ
Gangbuster took out the Legion's barracks.
มีจับปะ
ไม่มีส่วนกูสิโซส่วนกูสิ
Four wipeouts in a row.
ดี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  ฟินมาหลัง
They're getting ass. Sweet cutback.
พี่กลับบ้านละ
เออ
บอกได้ไหม
ฟินมันอยู่ล่าง
ดอนดูของนี่ฮะแล้วน่าจะยืนได้ทั้งวันแล้วแหละ เพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีใครออกตัดเลือดอะ ล็อกใครมาสักคน
เราไม่ได้ล็อกมันจะวิ่งไปล่างฟินออก ถ้ามันใส่นี่ปลดปล่อยมันเลย
Dude, this is getting brutal.
ฟินไม่ตายได้ไง
นั่นน่ะสิ
That ability escapes me now. Let's look here.
รำคาญแม็กมัดว่ะ เดี๋ยวจะออกมอกแล้ว โมโห กินมอดีกว่า
ตีสองทีก็แตกนะผมหลัก
ตีสองทีแตกว่ะเพื่อนว่าอย่างเงี้ย เอาไงดีวะ
ตีสองทีก็แตก
damage เป็นล้านนะตัวพี่
อ้าวกูยังไม่ได้คิวเลยเหรอ
เกมใหม่สำหรับคุณไซเบอร์พัง 2077 มึงก็แนะนำกูเกินกูไม่มีตังค์
ถึงมีก็เล่นไม่ไหว
เล่นได้
เล่นได้แต่ภาพกาก
1080อะได้แค่นั้นแหละ APS วิ่งไม่ถึง60หรอก
1080นี่คอมแทบจะระเบิดแล้วพี่แค่นั้น
เกมบ้าเกมบออะไรวะ
เกมโลกนะโคตรนะพี่คือคอมต้องอนาคตถึงจะเล่นได้คอมปัจจุบันเล่นไม่ไหว
ขนาด 3070 3090 4K ยังเล่น frame rate ได้แค่30เองนะ39 10เองนะ
ถึงบอกมันอนาคต
39ดิ39 10อะไรวะ ไปลากมา
อนาคต
frame rate ได้แค่39เองนะสูงสุดเห็นได้แค่42เอาดิ นนไปลากใครมาก็ได้ไปตายหมดอยู่แหละ แมงมัดอยู่ไกลแมงมัดอยู่ไกล ลากใครก็ได้ นั่นแหละ เปลี่ยนตัวบ้างเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรารังแกแต่เขา
คนอะไรมาขนาดนั้นวะนะ
ฮีโร่รับเราอย่าไปสนใจเลย พี่ว่าพี่ฆ่าได้เนี่ย
เข้าเปล่า
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ผมรู้ใจเลี้ยงใคร
เอาอะไรให้กูไปรอดวะเนี่ย สวย ฟินซื้อเกิดนะ
Allow me to
เป็นตายเหมือนเดิม
<laughs> บ้านช่องไม่ยอมตีแล้วทีนี้ตีคน
ตอนซื้อฮาร์ดอีกเม็ดอะพี่เอา ตอนบอกกูได้ทั้งวันกูได้ทั้งวันตอนบอกกูได้ทั้งวันนะ พับจอเป็นเฟซได้ด้วยตอนบอก
<laughs> กดเดินกลับบ้านแล้วก็เล่นเฟซอะ
หาวิงโบตอนทำวิงโบมันโบมัน ดูสเปลเฮียลองดู
กูอย่างชอบเลย
เอาปีนี้ตายปีนี้ตาย
What an ass clown. Sweet cutback.
เกิดเป็นฟินมันอยู่ยาก
ไม่ได้โวมันเปิดได้เปิดตดได้
ไม่รู้อ่ะ เกมแม่งลำเอียง เกมมันลำเอียงอ่ะ
อ๋อ
โคตรแย่เลย
เฮียมานาหมดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้มานาเปลือง
มันต้องเล่นไอคอนนะไอเนี่ย
ต้นเกมมันไม่ได้ไง
เกมต้นเกมเราตามกูตามไป13บอกอย่าบอกไม่ต้องบอกข่าวพี่ว่าเกมนี้ผมเล่น
พูดขนาดนี้คงไม่รู้หรอกมั้ง
นนตัวปลอม
แก้ว
2-13 ยิงพี่นิวเขาบอกให้ผมโยนตายแล้วพี่
Waste of time.
ไม่มาทั้งอำเภอเลยล่ะขาดอีก2 คน
โซแม่งไอ้ให้มันตัดลง
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
เมื่อกี้ก็บิงแบบจิตสัมผัสนะเนี่ย ดันไม่เจอเฉยเลยอะไรครับเนี่ย
กูมันวิ่งดูกู
ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อยได้ไหม
กูยื้อได้นานอยู่นะเนี่ยมาซ้อน
โอเคโอเคกูล็อกฟินไปล็อกฟินไปแล้ว
<laughs> มันใส่กูหมดแล้วเพื่อนสู้
I'm just getting started.
ได้ใครมาบ้างวะเนี่ย
มีพายุ อะไรนะพี่
ได้ใครมาบ้างเมื่อกี้
ได้มาบ้าง ไม่รู้อ่ะ ไม่ตาย
Gangbuster took out the Legion's barracks.
อ๋อพายุมันช่วยตอนผมดึงได้
ก็ใช่
Gangbuster took out the Legion's
ก็ได้แต่ไหนแต่ไรแล้วนี่
ว่ามันยกทำเหี้ยอะไรวะให้เชือกขาดโอ้ดูแกยิง
Gangbuster took out the Legion's barracks.
ที่แบบมันมีดอกกุหลาบอะไรวะ
Gangbuster took out the Legion's barracks.
Let's look here. Perhaps you should know what this feels like.
เรียบร้อยโดนเกี่ยวหัว
Join me in my desperate search. That ability escapes me now.
Bow before your sovereign.
ไม่เข้าเลย
พับจอเล่นเฟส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 
How long will it be?
เฮ้ยเฮ้ยฟิน เฮ้ยตัดหนูได้ไหมหนูได้ไหมฟินได้ไหมฟินได้ไหมกูจะเอามันออกบ่อ
Sweet comeback.
โอเคโอเค
ไหนว่าจะมันออกบ่อวะ
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
Three's a crowd, dude. King the nose.
มันไม่ตายอ่ะ
Dude, Hellborn Freddy's
สาวออกมาให้แล้ว
เออดิ
destroyed Legion Tower.
เซ็งจัดเลย
มันไม่เหนื่อยมันตี
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ไอ้เหี้ยเลือด regen เร็วกว่า damage ที่โดนอีก
How long will it be? Let's look here. Have you seen my beloved?
โอเคนะครับก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。